เป็นสาวจนเฒ่าบ่มีไผเอาเป็นเมีย มีบ่าวสำน้อยมาเฟีย
อันอีละอีละอีลาไม่เห็นยังครับ
อ๋อเปิดหมวกค่ะ
ไม่เห็นยังอยู่นี่
เปิดหมวกค่ะ
อ๋อ ลองให้เปิดหมอกป่ะครับ
ค่ะ เอ้า ใส่ที่ละค่ะใส่ ใส่ค่ะใส่ใส่ ใส่ค่ะใส่
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ พ่อบอพ่อบอ บออ้ายพ่อใส่บอตอนนี้
อ๋อหนูนึกว่าแต่ทั้งมนุษย์พ่อใส่อยู่บ่ค่ะ
ดนปานใดใจน้องก็ยังรอ ยังคิดพ้อหน้าอ้ายคนดี เสียรักษาทุกอย่างที่เฮามี มาเรื่องนี้ยังคอยอ้ายอยู่ ยังคงเซ็ตประตูและหน้าต่างหดต้นไม้ของเฮาบ่เหินห่าง เก็บเอาความทรงจำทุกก้าวย่างด้วยความหวังให้อ้ายสุขใจในเมื่อ คืนถิ่น
เอาละเอาละ ขอโทษครับ
<laughs> ขอโทษครับนะ <laughs>
ขอโทษครับ
พ่อลาพ่อลาสาว
กินเป็นแต่นอกแต่บ่เป็น
เข้าพอ ที่โตนเขา กิน
อ๋อเบิ่งด้วย
ที่ว่านั่งแนมนายยัง หนูพอดีไม่ใส่ดอกหนูก็อยู่นี่ล่ะอยู่ก็อายคนเดียว
กินแล้ว
กินเถอะแม่ บ่มีหยังดอกกูเปียกก็แล้วนี่คะหนูก็เปียกเกิบหนูก็เปียก หนูไม่ได้เอาเกิบมาค่ะหนูมีคู่เดียว นั่งแนมนายยัง
จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม